ตามแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทยเพื่ออาชีพ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องการพูดสาธิตขั้นตอนการปฏิบัติงาน หรือการผลิตชิ้นงาน มีผลงานการฝึกของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่ 1 สาขาวิชาวิจิตรศิลป์ วิทยาลัยศิลปหัตถกรรมนครศรีธรรมราช ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 กลุ่มที่ 1 นักเรียนพูดสาธิตเรื่องการวาดกระหนก 3 ตัวอย่างง่าย จุดเด่นนักเรียนสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ได้เป็นอย่างดี มีการเตรียมความพร้อมด้านวัสดุอุปกรณ์ ประกอบการพูดสาธิตอย่างครบถ้วนและเหมาะสม แต่งกายสุภาพเรียบร้อย จุดที่ควรพัฒนานักเรียนยังมีน้ำเสียงค่อนข้างเบา ไม่ชัดเจน และมีความประหม่าเล็กน้อย
ดินสอ 2B กระดาษ ยางลบ หากยังไม่คล่อง ควรตีสเกลโดยใช้ไม้บรรทัดค่ะ การสาธิตมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ติดกระดาษบนกระดานค่ะ การวาด 1 ตีสเกลเป็นสามเหลี่ยม และแบ่งสเกลเป็น 3 ส่วนค่ะ
กลุ่มที่ 2 พูดสาธิตเรื่องกายวิภาค เทคนิคการวาดหัวฉบับเข้าใจง่าย จุดเด่นนักเรียนสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้โดยเรียงลำดับเข้าใจง่าย มีการเตรียมความพร้อมด้านวัสดุอุปกรณ์ ประกอบการพูดสาธิตอย่างครบถ้วนและเหมาะสม แต่งกายสุภาพเรียบร้อย จุดที่ควรพัฒนาขณะที่นักเรียนพูดจะไม่สบตาผู้ฟัง พูดเสียงเบาในบางช่วงที่สาธิต และสาธิตข้ามขั้นตอนที่วางไว้
พวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่มกายวิภาคหรือ Anatomy ค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการวาดส่วนหัวอย่างง่าย
อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะคะ ดินสอ เป็นดินสอแท่งอื่นก็ได้ ดินสอกดก็ได้นะคะ ยางลบเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะเราจะได้ลบสัดส่วนที่เกินออกไปค่ะ สามไม้บรรทัด ไม้บรรทัดนี้เราจำเป็นต้องใช้ตีสเกล เพราะว่าจะได้ให้สัดส่วนมันเท่ากันและตรงกันค่ะ
เราจะมาสาธิตขั้นตอนการวาดส่วนต่างๆกันค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ วาดวงกลมและเป็นเส้น 3 เส้นค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะวาดสามเหลี่ยมตรงข้างล่างวงกลมค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะกำหนดดวงตาและจมูกค่ะ
เมื่อเรามองจากระยะไกลแล้วจะทำให้เราเห็นว่าวิธีการสาธิตเรียบง่ายของเรานั้น ออกมาโดยดีสมส่วนทุกด้าน ไม่มีด้านไหนเบี้ยว แถมยังสะดวกและเรียบง่ายด้วย หวังว่าทุกคนผู้ฟังทุกคนจะนำประโยชน์จากพวกเราไปใช้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ในกลุ่มที่ 3 ผู้เรียนผู้สาธิตเรื่องวิธีการผสมแม่สีให้เป็นสีต่างๆ จุดเด่น ผู้เรียนถ่ายทอดองค์ความรู้ได้เป็นอย่างดี มีการเตรียมความพร้อมด้านวัสดุอุปกรณ์ประกอบการพูดสาธิตอย่างครบถ้วนและเหมาะสม ผู้สาธิตสวมผ้ากันเปื้อน เพื่อป้องกันคราบสีในช่วงที่สาธิต จุดที่ควรพัฒนามีการแบ่งสัดส่วนในการพูดสาธิตไม่เท่ากันทำให้ผู้เรียนในกลุ่มได้ฝึกปฏิบัติการพูดสาธิตค่อนข้างน้อย
อุปกรณ์ที่ประกอบการสาธิตนะคะ พู่กันค่ะ แม่สีค่ะ มีสีเหลือง สีน้ำเงิน สีแดงค่ะ 3จานสีค่ะ กระดาษค่ะ แล้วก็น้ำไว้ล้างสีค่ะ วิธีการผสมสีนะคะ เตรียมจานสีค่ะ แล้วก็พู่กันค่ะ ใช้สีที่ต้องการผสมลงในจานสีค่ะ แล้วก็จะมาผสมสีส้มใช้สีแดงค่ะ ผสมกับสีเหลืองค่ะ ใส่น้ำนิดหน่อยค่ะ เพื่อไม่ให้สีหนืดค่ะ ใช้เช็ดส้มซับน้ำออกได้นะคะ ใช้น้ำเพื่อไม่ให้สีหนืดนะคะ แล้วก็ใช้พู่กันคนให้ผสมสีให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็ใช้สีลงในกระดาษได้เลยค่ะ สีแดงกับสีเหลืองผสมกันได้สีส้มนะคะ
ค่ะข้อแนะนำนะคะสำหรับ การผสมสีก็คือ ให้ เมื่อผสมสีควรล้างพู่กันก่อนทุกครั้งนะคะ เพื่อไม่ให้สีเกิดการปนเปื้อนค่ะ แล้วก็ พู่กันนะคะ เวลาใช้เสร็จห้ามจุ่มลงไปแบบนี้ค่ะ เพราะว่าอาจจะทำให้พู่กันหัวแตกได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สรุปการสาธิต หวังว่าการสาธิตในครั้งนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆในสาขาวิจิตรศิลป์นะครับ ขอบคุณครับ